ในช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะต่างๆ โดยท่านดร.แม่ชีทศพรค่ะ ค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำถามจากทางบ้านที่ถามกันมาเยอะแยะมากมายเลย
อือฮึ
โดยที่คำถามแรกเนี่ยที่จะถามมาก็คือ หลายๆครอบครัวจะมีลูกๆอ่ะแล้วก็ดื้อ คุณพ่อคุณแม่ก็สั่งสอนหลายวิธีละแต่ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไมยังดื้ออยู่เลยจนกระทั่งแบบอยากให้ธรรมะเข้ามาช่วยแล้วมีบทบาทในชีวิตอะค่ะคุณแม่มีอะไรยังไงจะแนะนำบ้างคะ
อือฮึ ส่วนมากที่ลูกดื้อนะคะเป็นพฤติกรรมของพ่อแม่ในวัยเด็ก
ค่ะ
ถ้าลูกเอาแต่ใจแล้วก็ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ หักล้างได้เพราะว่าในวัยเด็กของเราก็ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไว้ ในเรื่องการใช้เงินในเรื่องของการไม่ไปโรงเรียนในเรื่องของการไม่เอาใจใส่ในเรื่องในสิ่งที่พ่อแม่มอบหมายให้ พอตัวเองมามีลูกมันก็เหมือนกับเป็นการบันทึก
อันนี้เหมือนคุณแม่จะบอกว่าเป็นกงกรรมกงเวียนใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นบันทึกเลยค่ะเป็นบันทึกเล่มหนึ่งที่ลูกอาจจะนิสัยเหมือนคุณพ่อ
ค่ะ
แล้วก็ความน้อยเนื้อต่ำใจมาจากคุณแม่ถ้าเกิดว่าได้อะไรที่อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ก็จะทำให้เสียใจ
ค่ะ
มากๆขึ้น
แล้วอย่างนี้คือเราจะตัด บันทึกกรรมตรงนี้ออกไปได้ยังไงคะ
คือบันทึกตรงนี้เนี่ยส่วนมากคนที่มาปฏิบัติธรรม ในขณะที่นั่งเนี่ยชอบนั่งนึกถึงลูก ชอบอธิษฐานให้ลูกในขณะที่นั่ง แต่ความจริงไม่ใช่ตรงนั้นนะคะ ความจริงการปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถที่จะอุทิศให้ลูกได้ต่อเมื่อถอนสมาธิมาแล้ว
แล้วในขณะที่นั่งเราต้องนึกถึงอะไรล่ะคะคุณแม่
ตอนขณะที่นั่งก็ต้องดูเวทนาที่มันเกิดทางกายทางใจเราเท่านั้น แต่ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เนาะพอทุกข์เรื่องอะไรก็จะไป จดจ่ออยู่กับเรื่องที่ทุกข์กลายเป็นว่าลูกที่ดื้ออยู่ประมาณ5ก็ดื้อเป็น25มันแรงที่พ่อแม่ตั้งใจจะทำบุญให้เนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ เพราะว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่ได้พูดถึงบุคคลอื่น พูดถึงกายพูดถึงเวทนาแล้วก็พูดถึงจิตแล้วก็ตัวธรรมตัวธรรมะก็คือตัวรู้ที่เราเผชิญอยู่กับลูกเนี้ย
ค่ะ
คือเราไม่มีอุปสรรคอย่างอื่นเลยชีวิตครอบครัวดีมากการดำเนินชีวิตดีมากการทำธุรกิจดีมากแต่เราทุกข์กับลูกเนี่ยเพราะว่ามันมีโปรแกรมที่บันทึกเรื่องราวของเราไว้ในวัยเด็ก
ค่ะ
เราอาจจะ ร้องโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราร้องอะไร
หาเหตุผลไม่ได้
หาเหตุผลไม่ได้เราอาจจะร้อง3 เดือน7 เดือนจนพ่อแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตรงนั้นน่ะเราไร้เดียงสาเกินกว่าที่เราจะเข้าใจเรื่องกรรมนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอาการที่เราร้องมันทำให้พ่อแม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
ทำให้พ่อแม่ต้องผลัดกันอุ้ม ทำให้พ่อแม่ไม่มีเวลาหลับไม่มีเวลานอน พอเราผ่านช่วงวัยตรงนั้นมาพอเรามามีครอบครัวแล้วมีลูก เราก็ต้องมานั่งเฝ้าลูกว่าลูกจะกลับเมื่อไหร่กี่โมง
อืม
คือมันจะเป็นสะท้อนกลับมาเป็นกระจกธรรมให้เห็น ชัดเจนเพราะว่าก็ ถ้าจะดูนิสัยพ่อแม่นะคะดูนิสัยพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เป็นคนอารมณ์ดี
ค่ะ
ลูกก็จะอารมณ์ดีถ้าพ่อแม่เกรี้ยวกราด แล้วก็
ลูกก็จะเป็นคนดุดัน
ใช่ลูกก็จะเป็นคนดุดันถ้าครอบครัวที่ อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี
ค่ะ
มันก็จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม พูดง่ายๆเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวก่อน
ใช่
ถ้าเริ่มต้นดีสิ่งแวดล้อมดีทุกอย่างดีก็จะดี
ใช่ ใช่แต่ส่วนมากเลยเนี่ยมันไม่มีความบังเอิญในครอบครัวนะ
ค่ะ
ที่เกิดมาแล้วความบังเอิญ ลูกคนนี้บังเอิญไม่พูดอะไรเงี้ยไม่ใช่ ลูกบังเอิญลูกคนนี้พูดแล้วพูดไม่หยุดนะเนี่ยไม่ใช่มันมีเหตุ มันมีเหตุ
ยังไงบ้างคะคุณแม่อธิบาย
อย่างเช่น ถ้าประมาณ3 ขวบถ้าลูกไม่พูดเนี่ยเรารู้สึกแย่แล้วนะ
แล้วจริงๆเด็กๆต้องพูดตอนกี่ขวบคะคุณแม่
ก็ประมาณ2 ขวบก็จะพูดแล้วค่ะจะเรียกแม่ได้จะสื่อสารได้แล้วแต่
ค่ะ
ตอนนี้ ในวัยของเด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ในช่วงที่เราตั้งท้อง เราอาจจะปฏิเสธพ่อสามีแม่สามีเราอาจจะปฏิเสธพ่อแม่เราที่ไม่ คือพ่อแม่เนี่ยรักลูกไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นลูกเราคิดไม่ได้ เราคิดไม่ได้เลยนะคะว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเราคิดไม่ได้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลมาที่ลูกเราทำให้ลูกเราไม่พูดกับเราเหมือนกัน เราอยากแค่ได้ยินว่าลูกสื่อสารกับเราได้ แต่ด้วยความเป็นเราเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราพูดกับแม่เราแล้วมันจะมีปัญหามันจะมีเรื่อง
มันจะทะเลาะ
มันจะทะเลาะกันก็เลยใช้วิธีไม่พูด พอไม่พูดปุ๊บอยู่บ้านเดียวกันไม่พูดความน้อยเนื้อต่ำใจของคนที่เป็นแม่เนี่ยมันถูกสะสม
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เรามีลูก ลูกจะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าเขาจะไม่พูดกับเรา ไม่ว่าจะไปหาหมอหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ จนทำให้เราเกิด ต้องแบบวิตกจริตนะว่าลูกเราจะเป็นใบ้หรือเปล่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะเป็นสิ่งที่เหนือโลก
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจอริยสัจ คือเข้าใจในสิ่งที่ท่านตรัสรู้เนี่ยเรื่องการใช้ชีวิตไม่ยากเลย แต่ด้วย หลายๆอย่าง
ค่ะ
ทุกคนทำตามกันมาแล้วก็ไม่มีใครที่จะชี้ให้เห็นเหตุอย่าง
ชัดเจน
ใช่อย่างชัดเจนคือถ้าเกิดว่าเรามีคนคอยบอกอย่างเมื่อสักครู่นี้ ก็มีคนมาถาม แม่ว่า มันเหมือนกับหยิบจับอะไรไม่ได้ ไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เพราะว่า ก็เลยบอกว่าตอนที่คุณแต่งงาน เมื่อตอนที่คุณแต่งงานแล้วคุณเลือกที่จะไปกับผู้ชายคนนี้แม่คุณเสียใจไหมเขาบอกแม่เสียใจมากแล้วคุณได้ดูแลแม่คุณไหมเขาก็บอกว่า ไม่ได้ทันดูแลเพราะไม่กล้ากลับบ้าน พอไม่กล้ากลับบ้าน ตอนที่แม่ใกล้จะสิ้นใจเขาก็คิดถึงลูกว่าเขาป่วยขนาดนี้ทำไมไม่มาดูเขา
อืม
แล้วก็การที่เอาไปมีครอบครัวจากที่พ่อแม่ไม่พร้อมให้มีครอบครัวเนี่ยมันก็กลายเป็นผิดศีลข้อ3เพราะถ้าพ่อแม่ไม่พร้อมนี่นะคะข้อ3เลยนะคะไม่ใช่แค่เป็นชู้แต่ว่าถ้าเกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่พร้อมมันก็ถือว่าผิดศีลก็ทำให้เกิดความแตกแยกในระหว่างครอบครัวแล้วตอนนี้พอ แม่เสียไป แล้วก็มามีสามีใหม่
ค่ะ
สามีใหม่ก็ดีทุกอย่างแต่ว่าสามีใหม่ก็จำกัด อย่างเช่นเขาวางแก้วไว้อย่างนี้ถ้าขยับเขานิดเดียวก็มีเรื่องแล้วนะ
เหมือนตีกรอบจำกัดสิทธิ์ค่ะ
ใช่ โลกส่วนตัวสูงแล้วก็ความเป็นภรรยาเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะ ลุกขึ้นมาชี้แจงอะไรเพราะว่าตอนที่แม่ป่วยไม่เลือกแม่
เลือกผู้ชาย
เลือกสามีแต่พอแม่ป่วยพอแม่สิ้นไปแล้วเนี่ย
เลือกสามี
ก็ครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ทีนี้พอพูดถึงตรงนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาช้ำใจ
ค่ะ
เขาช้ำใจแล้วก็ ร้องไห้อะค่ะการร้องไห้ก็เป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับการที่ เราพูดเข้าไปจี้ใจเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ถามว่าแม่ชีเอามาพูดแม่ชีอยากพูดให้เข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดที่โยมเข้าใจว่าเป็นเรื่องอดีตชาติไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่องปัจจุบันทั้งนั้น เพราะตอนที่ พ่อแม่ห้ามไม่ให้คบกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าปู่ย่าตายายเขามีกรรม
ค่ะ
ในฝ่ายผู้ชายเนาะเพราะว่าผู้ชายจะเป็น พ่อก็เจ้าชู้ ปู่ก็เจ้าชู้แล้วก็ลูกพอมาติดพันลูกเขาเขาก็ไม่ยินดีเขาบอกว่าจะไปอยู่กันได้ไงอายุน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกระจกทำให้เห็นนะคะว่าพฤติกรรมของลูกหรือพฤติกรรมของคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็น memory ไปแล้ว
ใช่ค่ะอย่างนี้ต้องอยากให้คุณแม่อธิบายสอนท่านผู้ชมหรือเด็กๆทางบ้านหนึ่งที่กำลังรับชมอยู่ อย่างที่คุณแม่บอกว่าบางที พ่อแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้อนุญาตอยากจะให้อยู่ด้วยกันหรือสร้างครอบครัวด้วยกันหรืออาจจะด้วยวัยที่ยังไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
อยู่ในพุทธพยากรณ์
ค่ะ
ที่ว่าเด็ก ประมาณ10 ขวบก็จะมีลูกแล้ว เพราะว่าการเจริญพันธุ์ของ ต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องตัณหาตัณหาล้วนๆเลยนะคะไม่มีอย่างอื่นปน ตอนนี้ในความอยากรู้อยากเห็นของเด็กที่โตมากับเทคโนโลยีที่ อยากเห็นอะไรที่เขาไม่ให้เห็นพอไปเห็นเข้าไปเสพเข้าความต้องการมันก็มีแล้วถามว่าเราห้ามได้ไหมกับเด็กที่จะโตขึ้นมา คือมันขึ้นอยู่กับผลของกรรมนะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับผลของกรรมไม่ใช่อยู่ๆแล้ว เด็กมีเครื่องมือแล้วสามารถเข้าไปดูตรงนี้เพื่อกระตุ้น อารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างเกิดจาก สังคมที่
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
ใช่สังคมที่แบบว่าพ่อแม่นอนด้วยกันแล้วลูกก็นอนมุ้งติดกันเงี้ยมันไม่มีการแยกมันไม่มีการแยกห้องนอนแล้วเด็กมันเหมือนกับเด็กคอยจ้องมองว่าพ่อแม่ทำอะไรอยู่
ค่ะ เขาก็ต้องอยากรู้อยากเห็นไปตามวัย
อยากรู้อยากเห็นพอเห็นจากตรงนั้นเนี่ยไอ้ความเป็นเด็กเนี่ย มันคิดอะไรไม่ออกหรอกค่ะมันก็มีความต้องการมีความต้องการไหมมันก็มีความต้องการเหมือนดูหนัง
ค่ะ
ดูหนังอาดูหนังเอ็กที่พ่อแม่แสดง
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นความก้าวร้าวแล้วก็เป็นความต้องบอกว่าชิงชัง
ชิงชัง
ชิงชังในพ่อแม่ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้
ก็จะไม่มีความเคารพนับถือ
ใช่เพราะว่าโบราณผูกเรื่องไว้เก่งนะคะโบราณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้สามีภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันจนกว่าจะมีลูกเมื่อมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยเวลาที่ถึงเวลาที่ ลูกโต
ค่ะ
ลูกโตพอสัก2 ขวบนี่จะแยกแล้ว ไม่ให้นอนรวมกันแล้ว แยกที่นอนแต่ว่ารุ่นเราบ้านมันแคบอ่ะจะไปนอนตรงไหน คือ แม่ชีมีโอกาสได้เดินทางไปนะคะประเทศเพื่อนบ้านอยู่ตามชายแดน แล้วก็เป็นตรงนั้นเป็นบริเวณที่เรียกว่าแผ่นดินน้ำ แผ่นดินน้ำเพราะว่าไม่มีดินเลย
ค่ะ
ก็จะอยู่กันบ้านที่ลอยน้ำแล้วก็เนี่ย ลูก ลูกคน ลูกคนโตเนี่ยอุ้มน้องคนเล็ก
ค่ะ
เข้าเอวอยู่แล้วก็ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อเรียนหนังสือถ้าไม่ได้เรียนหนังสือก็จะต้องไปใช้แรงงาน แลกเงิน หรือไม่ก็เป็น
อืม
พนักงานพนักงานเสิร์ฟพนักงานอะไรอย่างนี้ในเรื่องของการบริการ
ค่ะ
แต่ คิดว่าทุกคน เกิดขึ้นเพราะว่าสภาวะธรรมที่เป็นกรรมส่งผลมา เพราะว่าพระพุทธองค์แบ่งคนไว้สี่กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งคือ ถ้า ฟังธรรมครั้งเดียวแล้วรู้เรื่อง กลุ่มที่สองก็ต้องฟังหลายครั้ง สองครั้งสามครั้งถึงจะรู้เรื่องกลุ่มที่สามก็แบบ ต้องซ้ำๆกลุ่มที่สี่นี้ไม่สามารถแก้ไขได้
บัวสี่เหล่า
แล้ว ใช่
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย แต่ละสภาพความเป็นอยู่อย่างพิธีกรเกิดมาท่ามกลางความรัก
ค่ะ
ที่ไม่ได้อยู่ท่ามกลาง สลัมหรือชนบท
ค่ะ
พิธีกรก็จะอยู่อีกโซนหนึ่ง จะมีชีวิตอีกโซนหนึ่งแต่โซนที่อยู่ในสลัมอ่ะมันก็ ต้องถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้าน คือทุกอย่างมันอยู่กับ การใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างสามีภรรยาร่วมกันในฐานะพ่อกับแม่ที่
ค่ะ
มีการครองเรือนด้วยกันแล้วลูกเป็นฝ่ายดู
อืม
ลูกไม่ต้องไปหาเลยค่ะเพราะลูก
เห็นได้ง่ายๆจากในบ้าน
ดูได้ ใช่จากในบ้านพอจากในบ้านแล้วเนี่ยมันก็เป็นความต้องการที่จะไปหา
ค่ะ ก็เลย
ที่นอกบ้าน
ถึงได้เกิดปัญหาทำแท้งขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ใช่ ใช่เขาคิดว่าความต้องการทางร่างกายของเขาต้องการยังไง เขาก็ไปเสพพอไปเสพปุ๊บแล้วก็เป็นปัญหาสังคมมาว่ามีการทำแท้งหรือมีการ
ค่ะ
บางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าคลอดลูกคลอดทางไหน
ค่ะ ยังเด็กเกินไป
ถามว่า ใช่วิวัฒนาการของโลก
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองขนาดไหนธรรมะก็เจริญรุ่งเรืองขนาดนั้น
แต่บางคนที่อายุรู้เรื่องทุกอย่างแต่ทำด้วยความคึกคะนองอะค่ะคุณแม่ส่งผลกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ไปตรงไหนก็จะถูกปฏิเสธ เวลาไปทำงานที่ไหนก็จะอยู่ร่วมกับเขาไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง คนที่ทำแท้งลูกหลายๆครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่มีแรงทำงาน ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าขี้เกียจ เพราะว่าดวงวิญญาณเด็กเนี่ยบางคนมีอายุขัยตั้ง70 ปี80 ปีเมื่อเขาจะมาเกิดแล้วไม่ได้เกิดเขาก็อาศัยกายแม่
อยู่กับเรา
อยู่กับเราตอนนี้ถ้าเกิดเคย
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของการทำแท้งต้องทำบุญนะคะแล้วอุทิศส่วนกุศล ให้ไปเกิดกับคนที่เขาพร้อมที่จะมีลูก เขาก็จะไป
อันนี้คือต้องทำบุญบ่อย
ใช่ เขาจะไปเลยอะค่ะเพราะว่าไม่ใช่มีโอกาส ไปทำบุญที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะ
ๆค่ะ
แล้วก็ในขณะที่ เอาของเนี่ยไปแจก ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากหลับตา
เพราะว่า
แม่ชีก็จับหม้อที่แม่ชีเอาไปแล้วแม่ชีก็หลับตา หนูเชื่อไหมว่าวิญญาณเด็กเนี่ย ไม่ใช่เป็นร้อย
ค่ะ
เป็นพันๆที่เทมาเหมือนลูกมะพร้าวอะ เป็นพันๆที่เทลงมาตรงบริเวณที่แม่ชีแจกทานเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ แม่ชีก็ลืมตาแล้วแม่ชีก็ มองดูว่า นี่ตาเปล่ายังมองเห็นเลยไม่ต้องหลับตา ถ้าแม่ชีมีบุญอะไรที่หนูสามารถจะรับบุญจากการ ทำบุญในครั้งนี้ได้ให้หนูได้รับนะแล้วให้หนูพ้นทุกข์
ค่ะ
แล้วก็ อะไรที่เป็นเหตุและเป็นปัจจัยให้แม่ชีเห็น เดี๋ยวแม่ชีจะไปคลี่คลาย แล้วพอกลับไปถึงวัดแม่ชีก็นั่ง
ค่ะ
ในขณะที่แม่ชีนั่งเนี่ย แม่ชีเห็นดวงวิญญาณมากมายจากที่มีโอกาสเกิดแล้วไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลแห่งนั้น เยอะมาก
ค่ะ
เขาก็มีการ ซาวเนาะ
ค่ะ
ว่าเด็กคนนี้ไม่มีสมอง เด็กคนนี้เพดานโหว่
ค่ะ
เด็กคนนี้บกพร่องทาง
ไม่ดูแล้วเหมือนไม่ครบ 32อ่ะค่ะ
ดูแล้วไม่ครบ 32เขาก็เลยแนะนำให้เอาออก
อ่ะตรงนี้เป็นกรรมไหมคะคุณแม่
เป็นกรรมสิคะ เป็นกรรมสิคะ มันก็เลยส่งผลมาว่า ทั้งคนที่พร้อมจะมีลูกแต่ลูกไม่ พร้อมที่จะเกิดมาแบบคนพิการน่ะ
ค่ะ
พยาบาลเขาก็ให้เลือกเอาแพทย์เขาก็ให้เลือกเอาว่าคุณจะเลี้ยงลูก
แบบพิการหรือจะเอาออก
พิการ ใช่หรือจะเอาออก
ค่ะ
นี้ถ้าเกิดว่าเอาไว้มันเป็นภาระสังคม หนูลองคิดดู ถ้าเกิดว่ามีเด็ก ที่เกิดมาพร้อมกัน100 คน แล้วเป็นเด็กไม่ปกติทางปัญญาเลยทั้ง100 คนเป็นปัญหาสังคมไหม
แน่นอนค่ะ
อือฮึตอนนี้มันไปแก้ตรงนั้นมันไม่ได้มันเป็นปลายเหตุ
ค่ะ
ต้นเหตุคือถ้าเรายังไม่พร้อมก็หาทางป้องกัน มีการป้องกันหลายอย่าง การทำหมันการ
มีด้วยหลายวิธี
อะไรตั้งหลายอย่างที่จะป้องกันในการคุมกำเนิด
ค่ะ
แต่ที่แม่ชีไปเห็นตรงนั้นแม่ชีคิดว่าบุญที่แม่ชีทำมันยังไม่มากพอ หนูเห็นรถ10 ล้อใหญ่ๆมา
ค่ะ
ที่บรรทุกลูกมะพร้าวมา แล้วยกลูกมะพร้าวดำลงมาหนูลองคิดดูว่าวิญญาณขนาดไหน
อืมอย่างนี้ก็ต้องทำบุญ
อันนี้ใช่อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่หาฟังไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม นะหรือว่าท่านผู้ชมเคยมีส่วนเกี่ยวข้องในการเกิดของใครนะคะทำบุญใส่บาตรค่ะ ใส่ข้าวใส่นมใส่อะไรที่ถ้าเกิดหนูจะมาเกิดมาเป็นลูกหลานของแม่แล้วไม่ได้เกิด
นม ขนม
ให้หนูไปเกิดกับคนที่พร้อมนะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆแล้วเขาจะไปค่ะ คือกรรมมันแก้ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าชดใช้ให้ได้
ชดใช้กรรมได้
ใช่ชดใช้ให้ได้
ค่ะ